สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ตะวันประจำวันที่ 20 ตุลาคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะในช่วงที่แรงงานต่างชาติเปลี่ยนงานหรือต่อสัญญาจ้าง มักถูกเรียกเก็บค่านายหน้าเพิ่มซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ ล่าสุดมีแรงงานชาว Indonesia กว่า 20 คนออกมาชุมนุมประท้วง ให้กระทรวงแรงงานช่วยแก้ไขปัญหา โดยกระทรวงแรงงานระบุว่าจะลงโทษนายหน้าเถื่อน ด้วยการปรับสูงสุด 20 เท่า พร้อมสั่งปิดกิจการ
杜绝买工费。
กลุ่มพันธมิตรแรงงานต่างชาติองค์กรภาคีและแรงงานชาว Indonesia 20 คนที่ถูกบริษัทจัดหางานเรียกเก็บค่านายหน้าอย่างผิดกฎหมายรวมตัวกันหน้าอาคารกระทรวงแรงงานเรียกร้องให้มีการดำเนินมาตรการที่เป็นรูปธรรมปราบปรามการเก็บค่านายหน้าแลกโอกาสการทำงานให้หมดสิ้นไป
Beberapa waktu lalu, majikan kami ingin memperpanjang kontrak kerja kami. Namun, agen meminta kami membayar biaya uang perpanjangan kontrak atau uang job sebesar 50.000 hingga 80.000 NT per orang.
In Taiwan, charging transfer fees is illegal. Yet brokers continue to demand these fees.
แรงงานชาว Indonesia ผู้เสียหายทั้ง 20 คนรวมตัวเรียกร้องให้นายหน้าคืนค่านายหน้าตามกฎหมายหลังร้องเรียนนายจ้างเปลี่ยนใช้บริษัทจัดหางานใหม่และด้วยความช่วยเหลือจาก NGO ล่าสุดนายหน้าได้คืนเงินให้แก่แรงงานผู้เสียหายแล้วเมื่อหลายวันก่อน
我们要求劳动部，即便中介退还了移工买工费，劳动部也应该要彻查到底。
กลุ่มพันธมิตรแรงงานต่างชาติในไต้หวันยื่น 5 ข้อเรียกร้องต่อกระทรวงแรงงานรวมถึงห้ามนายหน้าเรียกเก็บเงินแลกงานขยายระบบจ้างตรงและลงโทษนายหน้าที่ทำผิดกฎหมายอย่างเด็ดขาดกระทรวงแรงงานย้ำว่าการเรียกเก็บค่านายหน้าอย่างผิดกฎหมายมีโทษปรับสูงสุด 20 เท่าและอาจถูกสั่งปิดกิจการพร้อมเร่งตรวจสอบและกำชับหน่วยงานท้องถิ่นให้ดำเนินการลงโทษอย่างเข้มงวด
อิทธิพลจากลมมรสุมและกระแสลมรอบนอกของพายุไต้ฝุ่นส่งผลให้ทั่วไต้หวันอากาศแปรปรวนนะคะ โดยพื้นที่ภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกชัดเจนที่สุด กรมอุตุจึงได้ออกประกาศเตือนภัยใน 7 พื้นที่ทั้งกรุงไทเปนิวไทเปจีหลงและเถาหยวนเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังฝนตกรุนแรงรวมถึงดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากด้วย
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักส่งผลให้มหาวิทยาลัยเจิ้งจื้อเกิดน้ำท่วมขังถนนภายในมหาวิทยาลัยกลายเป็นลำธารขนาดเล็กนักศึกษาต้องเดินลุยน้ำเพื่อกลับเข้าหอพักนอกจากนี้ชาวเน็ตที่อาศัยอยู่บนถนนหนานชิงช่วงที่1ในเขตจงเหอของนครนิวไทเปยังได้โพสต์ข้อความระบุว่าชั้นล่างของบ้านน้ำท่วมยันข้อเท้าแล้ว นอกจากนี้ในเขตต้าถงของกรุงไทเปก็มีรายงานต้นไม้ริมถนนล้มทับรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างทางแต่เคราะห์ดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าภาคเหนือและภาคตะวันออกของไต้หวันมีฝนตกหนักเนื่องจากอิทธิพลร่วมของพายุไต้ฝุ่นฟงเซินและลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะในเขตซือติ้งของนครนิวไทเปที่มีปริมาณฝนสะสมเกิน 338 มิลลิเมตร
从昨天累积到目前哦，最明显的地方就是出现在台北市跟新北市这两个地方。
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฝนตกหนักตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงค่ำวันพรุ่งนี้โดยกรุงไทเปอยู่ในระดับเตือนภัยฝนตกหนักมากจีหลงชายฝั่งทางตอนเหนือนิวไทเปและเทาหยวนอยู่ในระดับเตือนภัยฝนตกหนักส่วนชิงจูหลันหยู่และลี่เต่าอยู่ในระดับเตือนภัยฝนตกหนักปานกลางนอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมไปจนถึงวันพุธ เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำจีหลงตอนบนยังคงสูงต่อเนื่องเช้าวันนี้จึงได้มีการเปิดใช้งานอุโมงค์ระบายน้ำหยวนซันจื่อเป็นครั้งแรกอย่างไรก็ตามช่วงนี้ไปจนถึงก่อนวันพุธอาจมีฝนตกหนักประกอบกับลมกระโชกแรงจึงขอเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำเฝ้าระวังน้ำท่วมขังส่วนพื้นที่ภูเขาเฝ้าระวังดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลาก
คุณผู้ชมคะอิทธิพลจากลมมรสุมบวกกับกระแสลมรอบนอกของพายุไต้ฝุ่นส่งผลให้เช้าวันนี้หลายพื้นที่ในกรุงไทเปรวมทั้งเขตต้าหยวนเขตลูจูและเขตกวนอินของนครเทาหยวนเกิดน้ำท่วมขังนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่ไม่น้อย ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในนครเทาหยวนส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณใต้สะพานทางด่วนในเขตต้าหยวนหลายคนต้องขับรถลุยน้ำบางคันเครื่องยนต์ดับกลางทางนอกจากนี้ยังมีดินโคลนจากไซต์ก่อสร้างไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำโดยน้ำมีความสูงถึงระดับน่องขณะที่ไซต์ก่อสร้างในเขตกวนอินก็เกิดน้ำท่วมขังเช่นกันแม้ช่วงใกล้เที่ยงสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นแต่ทางการยังคงออกประกาศเตือนภัยระดับหนึ่งในเขตต้าหยวนและเขตหลูจูเพื่อให้ประชาชนเฝ้าระวัง ดินและหินที่ถล่มลงมาปิดกั้นทางแม่น้ำลี่อู้ในอุทยานแห่งชาติไท่หลูเก๋อได้ก่อให้เกิดทะเลสาบตามธรรมชาติแห่งใหม่ขึ้นมานะคะแม้ว่าในขณะนี้จะยังไม่เกิดอันตรายแต่เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากฝนตกหนักในช่วงนี้เทศบาลได้สั่งอพยพชาวบ้านกว่า 900 คนออกจากพื้นที่แล้วในส่วนของอุทยานแห่งชาติไท่หลูเก๋อยังปิดให้บริการตามเดิมเพื่อความปลอดภัย
ดินโคลนและหินที่ถล่มลงมาปิดทางน้ำทำให้เกิดเป็นเขื่อนธรรมชาติบนแม่น้ำลี่อู้ชีในอุทยานแห่งชาติโทโรโกะที่มีขนาด 10.5 เฮกตาร์ยาว 2,300 เมตรจากการเฝ้าสังเกตพบว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนปัจจุบันอยู่ห่างสันเขื่อนเพียง 5 เมตรเท่านั้นสันนิษฐานว่าเขื่อนดังกล่าวอาจพังลงมาหรือน้ำทะลักสันเขื่อนในอนาคตอันใกล้อย่างไรก็ตามรัฐบาลกลางยืนยันว่าปัจจุบันยังไม่มีสัญญาณอันตรายฉับพลัน
目前因为它都是流回立雾溪，那对整个立雾溪，包括对下游的聚落哈，并没有相关的这个危险性。
อิทธิพลรัศมีไต้ฝุ่นฟงเซินประกอบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ชาวควาเหลียนต้องเฝ้าระวังภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นจากฝนตกหนักขณะที่รัฐบาลเน้นย้ำว่าแม้น้ำในแม่น้ำจะล้นสันเขื่อนแต่มีโอกาสไม่สูงนักที่จะเกิดดินถล่มอย่างไรก็ตามได้มีการอพยพประชาชนกว่า 900 คนในพื้นที่ตอนล่างของแม่น้ำเพื่อความปลอดภัยแล้ว ช่วงเช้าวานนี้กำนันและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ชาวบ้านกลับบ้านชั่วคราวแต่ชาวบ้านบางส่วนไม่ยอมอพยพไปยังศูนย์พักพิงแต่กลับตั้งเต็นท์หลบภัยบนสนามบาสเกตบอลในหมู่บ้านฟู่ชื่อเนื่องจากฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆจึงยินยอมให้เจ้าหน้าที่จัดรถอำนวยความสะดวกในการอพยพออกมา
宠物不可能放在家里放5天都要饿死吧？进收容所怕收容所那边不方便啊。
ผู้ใหญ่บ้านยังคงประกาศเตือนเสียงตามสายให้ชาวบ้านอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วน โดยหากในอนาคตสภาพอากาศดีขึ้น หินผาทั้งสองข้างทางมั่นคงแล้ว จึงจะมีการเริ่มลงมือแก้ไขปัญหาเขื่อนธรรมชาติต่อไป
เช้ามืดวันนี้ที่สนามบินนานาชาติฮ่องกงเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะคะ เมื่อเครื่องบินขนส่งสินค้าที่เดินทางมาจากดูไบลำหนึ่ง เกิดถลายออกนอกรันเวย์ตกทะเลขณะลงจอด และพุ่งชนรถบริการภาคพื้นดิน ส่งผลให้ทั้งรถและเจ้าหน้าที่บนรถ2รายตกทะเลเสียชีวิต ส่วนหัวของเครื่องบินขนส่งสินค้าชนทะลุกำแพงกันคลื่น ปีกและตัวเครื่องพังยับเยิน ส่วนหางโผล่ออกมาให้เห็นเพียงเล็กน้อย ตำรวจฮ่องกงระบุว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณตี 4ของวันที่ 20 ตุลาคม เกิดเหตุเครื่องบินขนส่งสินค้า Emirates Sky Cargo รุ่น Boeing 747 ถลายออกนอกรันเวย์ตกทะเล ขณะลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง ระหว่างนั้นได้พุ่งชนรถบริการภาคพื้นดินที่มีเจ้าที่อยู่บนรถ2รายตกทะเลไปด้วยโดยเจ้าที่ซึ่งเป็นคนขับเสียชีวิตหลังนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนเจ้าที่ที่โดยสารมาด้วยอีกหนึ่งรายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ขณะที่ลูกเรือบนเครื่องรอดชีวิตทั้งหมด ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งสอบสวนสาเหตุ ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของกระรอกแดงที่อังกฤษ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ